สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมมาซื้อของนะครับไปทำแกร็บปันสุขนะครับก่อนหน้านี้ผมรับบริจาคไปเปิดรับบริจาคไปนะครับก็มีคนบริจาคกันเข้ามาหลายคนเลยทีเดียวก็เป็นจำนวนเงิน สามพันสองร้อย บาทนะครับแต่เมื่อคืนนี้ผมก็ปิดแล้วครับปิดการรับบริจาคเนาะแต่ก็ยังมีคนใจบุญนะครับคนที่อยากทำบุญนะครับก็บริจาคกันเข้ามาอีก เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับก็รวมกับของเก่าก็จะเป็น สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับท่านผู้ชมและทีนี้เงินในจำนวนนี้นะครับผมจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือ สองพันห้าร้อย นะครับผมจะเอาไปซื้อของนะครับของอาหารแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้นะครับ จะซื้อจำนวน สองพันห้าร้อย นะครับอันนี้จะให้ จะให้ทั้งหมดยี่สิบคนนะครับจะไปมอบให้ยี่สิบคน แล้วก็อีก สองพัน ที่เหลือนะผมจะเอาไปให้ ยิ้มละสองร้อยนะท่านผู้ชมนะ ก็จะรวมกันเป็นเงิน สี่พันห้าร้อย บาทนะโอ้ย สี่พัน มันต้องอย่างนี้เสียนี่สอง สี่พันห้าร้อย บาทนะครับท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาซื้อของนะครับที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับก็โอเคนะครับท่านผู้ชมนะเราจะไปซื้อกันเลยครับไป ก็โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ ก็อยู่ในร้านแล้วครับเดี๋ยวเราจะเลือกซื้อนะครับอาหารกันนะครับเป็นอาหารแห้งเดี๋ยวเริ่มที่ มาม่าก่อนเลยครับ มาม่าก็เอาแบบสลับนะครับท่านผู้ชม เอาแบบเผ็ดบ้างแล้วก็ไม่เผ็ดนะครับ จัดไป มาม่าโอเค ครบ ก็วันนี้นะครับได้ตากล้องนะครับ จิตอาสาน้องมาร์กนะครับวันนี้หยุดงานหนึ่งวันเลยครับมาทำแกร็บปันสุขด้วยกันนะครับน้องชายคนนี้ก็ ขับแกร็บเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอะไรอีกต่อไป เอามาทางนี้นะครับตามมาครับยาสีฟัน ขอโทษนะครับโอเคยาสีฟัน ยาสีฟันสิบสองบาทเอายี่สิบ หก แปด สิบ สอง สี่ หก แปด สิบ อืมหก อ่าเรามีแปรงสีเอ้ยเรามียาสีฟันแล้วเราต้องมีแปรงสีฟันนะครับ นี่ครับจัดไป ใส่ลงไปครับ เดี๋ยวไปดูนมครับท่านผู้ชมไป ดูนมต่อเลยนะครับ นมนมนม นม อ๋อนี่ไงโอ้โห นมจัดไป นมก็เอาดีน่าเลยเนาะสองสี่ห้าอันนี้มีห้าเนาะ แล้วก็เอาเดชมิลด้วยไอ้มีหกสิ สองสี่หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก อุ้ยสิบแปด จัดไปสีเขียว ยี่สิบโอเค ทีนี้เราไปดูปลากระป๋องนะขาดไม่ได้เลยหันมาทางนี้ครับตากล้อง ปลากระป๋องเนาะปลากระป๋องนี้จะให้เอ่อคนละสองชุดนะ ผมก็จะซื้อไปทั้งหมด สี่นะครับ ซื้อไปทั้งหมดสี่ สี่แพ็ค ก็จะเป็นทั้งหมด สี่สิบ สี่สิบป๋องเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่โรซ่า ไม่ใช่เหรอ ฟางก่อนหนัก อืม อืม อืมโอ้ของเยอะมากนะผู้ชมนะ แกร็บปันสุขครั้งนี้นะครับ ขอให้ทุกคนที่บริจาคเข้ามานะครับมีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลที่สองนะครับเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งผมจองนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ก็โอเคเดี๋ยวไปหาอย่างอื่นอีกโอเคท่านผู้ชมนะ เรามาเอาสบู่ ด้วยนะครับขอโทษนะครับพี่ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ สาม สี่ ห้าโอเค <laughs> ดูครับของมันเยอะจริงนะท่านผู้ชมนะ เต็มเลยเต็มรถเข็นเราเลยนะครับ โอเคครับ เรามาเอาแป้งนะยี่สิบกระปุกอะ อะไร สี่ หก แปด โอ้ยสิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ โอเคเดี๋ยวไปเลือกอย่างอื่นต่อเลยครับได้สบู่นะครับถูตัวแล้วก็แล้วก็เอายาสระผมนะครับ ยาสระผมก็เอาให้ท่านละหนึ่งชุดเหมือนกันนะครับก็จะเป็นยี่สิบ อันนี้ครีมหรือว่าอะไรนี่อันนี้ครีมนวดผม อ๋อนี่ ซันซิลสอง สี่โอ้ล้นครับท่านผู้ชม สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สาวหรือยี่สิบนะ ครบ โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้อันนี้เป็นสิ่งสุดท้ายนะที่ผมซื้อนะครับก็เป็นยาสระผมนะครับ ตอนตอนนี้ก็จะเป็น สามพัน เอ้ย สองพันสามร้อย บาทแล้วแต่ยังไม่ได้รวมยาสระผมยาสระผมก็ทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบคูณสิบหก ยี่สิบคูณสิบหก สอง ตีไปเท่าไหร่วะประมาณประมาณสามร้อยกว่าบาทนะบวกไป เราบวกไปสามร้อย สามร้อยห้าสิบนะ ก็จะประมาณนี้ครับตอนนี้จำนวนก็ประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับเดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กันนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับ โอเคครับผู้ชมตามมาเลยครับเดี๋ยวผมจะไปจ่ายตังค์แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมที่บริจาคกันเข้ามานะครับ ครั้งนี้ถือว่าโอ้ยคนเยอะครั้งนี้ก็ถือว่าเกินคาดนะครับตอนแรกผมคิดว่าจะรับบริจาคสักประมาณพันนะครับแต่ พันสองพันแต่ครั้งนี้ผมได้มาถึงเกือบ เกือบเอ่อห้าพันเลยนะครับมาไปยืนข้างหน้า ได้มาเกือบห้าพันนะครับ สี่พันห้าร้อย เนาะก็อย่างที่ผมโพสต์ไปใน Facebook นะครับคือ สี่พันห้าร้อย นี่ผมแบ่งเป็นสองส่วนนะครับก็ ส่วนหนึ่งก็ จะให้เป็นยิ้มละสองร้อยนะครับเอ่อสิบท่านกันแล้วกันนะจะเป็นเงิน สองพัน รวมกับอันนี้ สองพันห้าร้อย ก็จะเป็น สี่พันห้าร้อย พอดีนะครับก็โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปจ่ายตังค์กันนะครับไปกันเลย โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ ทั้งหมดมาร์กดูตรงนู้น สองพันหกร้อย ยี่สิบสี่ บาทนะครับ ร้อย นี่ครับ เออพี่ครับเดี๋ยวไปรถคันนั้นเลยนะครับเดี๋ยวตามมันมาเลยครับ มันลงได้วะล่ะครับ ตามมาเลยครับ ก็โอ้วันนี้ถือว่าได้บุญกันทั่วหน้านะท่านผู้ชมนะ ซึ่งแต่ละคนที่บริจาคกันเข้ามาก็อยากทำบุญกันทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าก็เยอะจริงๆนะท่านผู้ชมนะ โอ้ของเต็มรถเลย โอเค ใส่ไปเลยครับ ยกทับไปเลยพี่ครับ โอ้ได้ของเยอะมากนะท่านผู้ชมนะวันนี้ เต็มเลย โอเคขอบคุณครับพี่ ก็โอเคนะผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะไปแพ็คของกันอยู่ที่บ้านนะครับวันนี้ก็ได้น้องมาช่วยหนึ่งคนก็เบาแรงหน่อยครั้งนี้แล้วผมทำเองทุกอย่างนะท่านผู้ชมนะก็โอเคหรืออาจจะครั้งนี้นะครับผมอาจจะแบ่งสักสิบชุดก่อนนะครับเพราะว่าดูจากดูครับเหมือนเมฆฟ้าหมอกฝนจะตกยังไงไม่รู้นะครับ เพราะมันเยอะด้วยแหละครับเดี๋ยวเอาถ้าถ้ามันไม่หมดเดี๋ยวก็จะทำวันต่อๆไปอีกครับก็เก็บไว้โอเคนะผมเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่บ้านนะครับไปเลยครับโอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับดูของครับเต็มหลังรถเลย เต็มเลย ก็เดี๋ยวเราจะเอาของลงจากรถแล้วก็เดี๋ยวจะไปจัดของกันนะครับท่านผู้ชม ไปกันเลยครับ ไปก็โอเคนะท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็ ของเราได้มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะขอตัวไปจัดของก่อนนะครับ คงเยอะเองเลยล่ะวันนี้นานนะครับ ก็ใส่ไปอย่างละหนึ่งชุดนะครับผมแป้ง ยาสีฟันนะครับยาสระผม นม อุ้ย ปลากระป๋องครับ ท่านละสองชุดครับจัดไป ไปท่านละสองเลย มาม่าก็เช่นกันครับ คนละสองห่อไปเลยครับ สบู่ อืม สบู่ซื้อมากี่อันนะ ยี่สิบคนละก้อนไปครับ ยาสระผม แปรงสีฟัน หนึ่งชุดนะครับท่านผู้ชมผมลืมใส่อะไรไปไหมวะ ครบ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดของก่อนนะครับตั้งยี่สิบชุดนะท่านผู้ชมนะ ผมคิดว่าน่าจะทำผมจะแยกวันนะครับว่าวันนี้ผมอาจจะไปแจกแค่สิบชุดนะครับเพราะว่ามันเยอะเกินนะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็น อี พี ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับตัวนี้แล้วก็ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีก อี พี ที่ สองจุดสอง แล้วก็เป็น สองจุดสาม ไปนะครับอาจจะเป็นถึง สองจุดสี่ นะครับเพราะว่าผมจะเอายิ้มละสองร้อยด้วยนะครับ รอติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมผมขออนุญาตไปจัดของก่อนนะครับรอติดตามนะครับแกร็บปันสุขเราในครั้งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย